สวัสดีค่ะ วันนี้ขับสองตะลุยแคมป์ของเราจะไปไหนกันนะ
นาท่อน นาท่อนอยู่เลย
อ่านาท่อนแคมป์นะคะ อยู่จังหวัดเลย
เออ
เราจะไปดูกันว่าเราจะ fail หรือจะ fail ว่าจะเจอสายหมอกหรือเปล่าในวัน
เออแต่แต่ดูดูในอะไร
<laughs> แต่ดูในเพจเขาช่วงนี้หมอกกำลังลง
สวยนะ
แต่อยู่ที่ว่าเราจะเจอฝนไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวจะขึ้นเดี๋ยวจะขึ้นภาพให้ดูว่าเป็นไง
ใช่
อืมว่า
เดี๋ยวจะขึ้นภาพเล็กๆไว้ให้ดูเนาะ
ที่ทางทางเพจก็ถ่ายมาว่าสวยแค่ไหน
ก็ วัดดวงกัน อยากเจอสายหมอกขอให้เราโชคดี
ตามจริง ตามจริงโปรแกรมมาไหนพรุ่งนี้นะยี่สิบหก
ใช่พรุ่งนี้แต่เราออกเดินทางคืนนี้
ไป ยี่สิบห้ากันยา
ยี่สิบห้า สายแคมป์ไปนอนเอาปั๊มอาบน้ำเอาปั๊มตอนเช้า
หกแปด อืม ก็คือว่าเดี๋ยวอันนี้เวลากี่ทุ่ม
เอ่อตอนนี้สามทุ่มครึ่ง เดี๋ยวรอ
ดูเห็นปะ
อ่าเห็นไหมคะอันนี้สามทุ่มครึ่ง
อ่าสามทุ่มครึ่งเดี๋ยวคือง่วงคือเอาสุดแค่ตรงไหนแล้วก็นอนเช้าก็เดินทางต่อ
เดี๋ยว อือหือ ตอนนี้เราก็รอผู้ร่วมทริปอีกหนึ่งคันที่จะไปด้วยกันนะคะ ขาดกันไม่ได้เนาะ
อ่าคันนั้นคันนั้นก็สายแป๊บ
ใส่แป๊บแป๊บเดียว
แป๊บเดียว แป๊บแป๊บยาว
แป๊บเดียว เดี๋ยวจะพอไม่พอ
<laughs>
เจนนี่
ไปโอเคเดี๋ยวลงไปซื้อ
โอเค เดี๋ยว
เครื่องชูกำลังก่อน
หาอะไร จิบนิดนึงนะคะ ระหว่างขับรถไปเนาะ
แก้ง่วง
แกง่วงแกง่วง โอเคค่ะ เดี๋ยว เราจะไปเจอกันระหว่างทางว่าเราจะแวะที่ไหนนอนที่ไหน แล้วก็อาบน้ำที่ไหน
อืม
นะคะสายแคมป์ไม่กลัวอยู่แล้ว นอนตรงไหนก็ได้อาบน้ำตรงไหนก็ได้นะคะ
ไปเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปหาอะไรชูกำลังหน่อย
โอเค ได้ค่ะ
ว่าครับ เดี๋ยว หาของแก้ง่วงหน่อย ชี้ชี้ อะไรดี นี่ นี่ไม่มีน้ำตาล ป่ะโอเคเดี๋ยวออกเดินทางกันต่อ วัน วันนี้คุณมาก่อนเวลานะครับ <laughs> มาเร็วมาเร็ว
มาเร็วมาเร็ว
ไฟหน้าแวบมาเลยอ่ะ <laughs> โหดูเงาแวบดูกันนี้ เหลือง พี่เสือดำ อันนี้อันนี้อะไรพี่มาโก้อะ
เช็คน้ำมันเกียร์แป๊บ
เออ
ดี
พร้อมนอนยัง <laughs> เตรียมเตรียมนอนแล้วใช่ไหม
เตรียมนอนแล้วพร้อมอ่ะ
<laughs> เอารองเท้ามาเปล่า ฮะ เอามา ไป เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อ
อันเด็กจะพา ไปทรมาน
Let's go <laughs>
ตื่นแล้วค่ะทุกคน ตื่น จอดนอนเติมพลังกันอยู่ตรงนี้ที่ปั๊มพีทีแถวไหนนะ
อีกเส้นนะถนนหล่มสักสระบุรีครับ อันนี้เช้าวันที่อะไรยี่สิบหก
ใช่ค่ะ
กันยาหกแปด
เราก็จะเตรียมตัวหาแวะที่เที่ยวแล้วก็ค่อยขึ้นไปนาท่อนแคมป์เนี่ยค่ะทุกคนในปั๊ม คันของเขา
นี่ครับ เดี๋ยวเราล้างหน้าแปรงฟันนะครับ นี่เป็นเวลา เวลาเท่าไหร่เอ่ย เป็นเวลาเวลา สี่ห้าห้าเก้าหกโมง นี่ครับ เมื่อคืน ไม่ไหว มาถึงนี่ประมาณตีไหล ตีตีสี่ฝ่าแล้ว นอนไปชั่วโมงกว่า เดี๋ยวไปล้างหน้าแปรงฟันกันดีกว่า อากาศเย็นนะวันนี้นะ ฝนไม่มีฝนเท่าไหร่ ครึ้มๆ
ลงไหม ไม่ได้แปลงไหมคะ
แปรง พี่โกงเดินไปไหน
ห้องน้ำบอก
โอเคเดี๋ยวขอแปรงฟันก่อนครับ แล้วคุย
ตอนนี้เราก็ออกมาจากปั๊มทีทีแล้วเติมพลังกันด้วย
ออก
กาแฟกับชาเขียวคนละแก้ว
ตอนนี้เราอยู่ตำบลอะไรตำบลท่าพลนะ ท่าพลเมื่อกี้
ไม่ไม่รู้เลยค่ะ หลับ
ตำบลท่าพล
<laughs> หลับ
ตอนเช้าดูวิววิวเขา
นี่ดูวิวค่ะ
ประมาณเนี้ย
นี่ เขียวชอุ่ม
มองไกลๆมันเห็นทะเลหมอกเลยนู้นแต่กล้องมองไม่เห็นหรอก
ใช่ค่ะ ในกล้องมองไม่เห็นแต่ตาเปล่าเห็นวันนี้มีทะเลหมอกให้เราเห็นด้วย
สวยอยู่ สวยอยู่
วันนี้เราหวังว่าจะ ได้เจอทะเลหมอกในตอนเช้าของวันพรุ่งนี้ <laughs> ตอนเย็นก็จะได้สัมผัสบรรยากาศ
อืม ใช่ อืม
อ่า
นี่เดี๋ยวไปอะไร
ไปตลาดใช่ไหม
เดี๋ยวไปหาตลาดเช้าเนาะไปหาซื้อ
ไปหาซื้อเสบียงแล้วก็ถ้าเจอพระก็จะใส่บาตรพระกันด้วย
เสบียง อืม
ใช่ค่ะ แล้วก็จะเมนูวันนี้ยังนึกไม่ออกเลยว่า จะเป็นเมนูอะไร เดี๋ยวค่อยไปเจอกันที่ตลาดเนาะ
เดี๋ยว
ออกไหม เอาไหม ธรรมชาติระหว่างทาง มีสิ ดู หมาโก้ กับพี่เสือดำ วิววิวโรส เรากำลังจะไปเลยกันนะคะ นี่นะคะเรา พี่เสือดำ เป็นสวนผักและทะเลหมอกเยอะมากถึงอาหารเขาแล้ว อันนี้ทางขึ้นมาก็ จะเป็นการทำทางนิดๆหน่อยๆนะคะ
ธรรมชาติระหว่างทางสวยงามเสมอ เราจะโอ้ กับการมาเลยครั้งแรก ที่อยากมามานานแล้ว แต่ไปไม่ถึงเชียงคาน ไปเชียงคานแต่ไปไม่ถึงเชียงคาน ไว้โอกาสหน้าค่อยมาเชียงคาน นาเขียวชอุ่มมากนะข้าว โอ้พี่บึ้มอยู่ข้างหลัง สวัสดีพี่บึ้มเหรอ พี่บึ้มบึ้มบึ้ม บรรยากาศดีมากเลยอ่ะ เลยครั้งแรกของเราขับสองตะลุยแคมป์ อ๋อ น้องหมาระหว่างทาง รถเจี๊ยบ ทำทองแล้วเนี่ยเลย โอ้คนเห็นทะเลหมอกไหมคะ โอ้ เราหวังว่าพรุ่งนี้เช้าเราจะเจอทะเลหมอก อุ้ยอากาศเย็นค่ะ อากาศเย็น อืม
เนี่ยไม่ถ่ายตรงเนี้ยสวย เอ้า น้อง
นี่ค่ะ เราก็มาแวะจุดชมวิวนามาระโกะ ภูเจ้างำถนนลอยฟ้า ใน กมที่สิบเจ็ด อืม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  โอ้
น้องปิ่นนะ
บรรยากาศ สวยมาก ว้าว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 
นี้เส้นทางขึ้น นาท่อนแคมป์วิวนะครับ ฝนตกช้ำเลยพรุ่งนี้เช้าใส่หมอกแน่เลยนะ จะเป็นทางคอนกรีตวิ่งตามทางคอนกรีตไปเลยครับ ห้ามแยก นี่พอถึงแยกนี้เราวิ่งตามลูกศรนี่เลยครับ นาท่อนแคมป์วิว มันมีลูกศรบอกอยู่ นี่ครับจะมีป้ายลูกศรบอกอยู่ มาสักพักก็จะเป็นทางดินครับ แต่รถเล็กมาได้อยู่ครับ ไปตามทางลูกศรแดงๆ
ดินนิดเดียว
แล้วก็มันมีคอนกรีตอีก หน่อย เลี้ยวตามลูกศรแดงไปเลยครับ
ทางดินอีกแล้ว
สลับทางดินครับ
อืม
แต่ไม่มีร่องเท่าไหร่ครับวิ่งได้ ใช่ปะ
สอน ต้องสังเกตออกลูกศรอ่ะ
อืม สังเกตลูกศรแดงๆ เป็นตามลูกศร
บางอันก็เลือนลางบางอันก็ไม่ชัด แต่เห็นใช้เป็นปกติ
เจอทางนี้ก็
อืม
เจอทางนี้แล้วเสียวจริงๆ
โอ้ โอ้โอ้ย มะขามเต็มเลย ข้างทาง เนี่ยพี่ติ๋วอยากซื้อมะขาม
นี่น่าจะมะขามหวานเนาะ
อืม
มาถึงเลย
ฝักใหญ่
มะขามหวานเพชรบูรณ์ นี่เลย
มาเริ่ม อืม ลุงตกใจ มัวแต่มองฝั่งนั้น นี่ค่ะ แบรนด์สมาชิก มีลูกศร ติดตรงต้นไม้เป็นระยะระยะ
เนี่ยมีป้ายชื่อ
มีป้ายบอก บอก นาท่อน มีป้ายบอก นาแคมวิว
ทางก็จะจะสลับคอนกรีตมาตลอดทางเลย
ดินคอนกรีตดอนดินคอนกรีต เป็นรถวิ่งตามเดียวแต่ก็หลบได้
ระวังรถสวนใช้เตียเกียร์ต่ำ
ใช้เกียร์ต่ำ อืมเนินก็ชันอยู่นะ
ใช่แต่เป็นคอนกรีตไง
ขึ้นขวามือไหมทางลื่น
อ่ะอ่ะอ่ะ พอแล้ว
ไม่ไหวหมดแรงแล้ว
คนขับมือสั่นอยากเบียร์แล้ว โอ้ยโอ้ยตัว
อ่ะ เอาไปพงลื่นนะ
มีฟองลื่น ถอยถอย
ใส่โฟเลยพี่ ไปเลยพี่ไปเลย
โอเคครับ
รถมันต้องมีแรงส่ง อย่าหยุดนะคะ เพราะว่าเป็นคอนกรีตค่อนข้างลื่น รถเล็ก ถ้ามาหน้าฝนต้องนิดนึงค่ะ เอา
ไปเลยพี่ <laughs> เอาแล้วพี่พงษ์เอาอีกแล้ว
เอา เขาไม่มีแรงขึ้นหรือเปล่า อ๋อ นี่ค่ะจะเช็คอินอยู่ตรงนี้ ถึงแล้ว แล้วก็รอลุงเช็คอินนิดนึง นี่ค่ะจะเช็คอิน อ๋อ เอาตรงนี้เลยใช่ไหม ประตูสู่นาท่อนนี่ไง ถึงแล้ว ถึงแล้วถึงแล้ว
โอเคเดี๋ยวเราไปขอเช็คอินก่อนเดี๋ยว
ค่ะ
มารีวิวอีกที
โอ้หมอกกำลังลอยมาเลย
มาครับเดี๋ยวพามาดู ลานนาท่อนนะครับ นาท่อนแคมป์วิว นี่เดี๋ยววิวให้ดูวิวประมาณนี้ครับฝนเพิ่งหยุดด้วย แวบนี่หมอก หมอกจะไหลประมาณนี้เลยเห็นไหมนู่น มองเห็นหรือเปล่า ประมาณนี้เลย นี่ครับ นี่ครับถ้าพรุ่งนี้เช้าครับ ถ้าโชคดีนะเนี่ยหมอกจะเต็มนี่เลย อันนี้ลาน ลานที่เราอยู่นี่คือลานสอง พอขึ้นขึ้นทางมาแล้วก็เลี้ยวขวามานี่คือลานสองเลย มันจะมีห้องน้ำอยู่ตรงนู้น นี่ตรงนี้ก็มี อันนี้ลานนู้นก็จะเป็นลานหนึ่งนะ จะวิวก็จะประมาณนี้ครับ นี่ อันนี้ แคมป์เรา ทำอะไรวันนี้
ตำส้มตำชาบู
นะ
มาระ
แล้วคนนี้ใคร
วันนี้เด็กรับแขก
เจ้าของร้าน นี่เจ้าของร้านปะ
อืม
ใช่ไหม
หมดกบติดฟันมา
นี่ กับแก้มกับข้าว
น่าจะเป็นกับแก้มนะ น้ำกินละอ่ะอันนี้ไปทิ้งขยะ เย็น
นี่เดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำอีกที่นึง นู่นทางที่เราเข้ามาทางนู้นนะ วิ่งมานี่ วิ่งมาวูบนู่น รถจอดอยู่นู่นเข้านู่นครับ ห้องน้ำก็จะมีอีกที่หนึ่งตรงนู้นครับเนี่ย พอทางที่เข้ามาเลี้ยวขวา ตรงซุ้มกอไผ่ นี่ครับ อันนู้นทางที่เข้ามา วิ่งมาตามทางนี่เลย โอเคครับ เดี๋ยวนั่งพักผ่อนครับ เดี๋ยวเจอกันตอนเช้าเลยทีเดียว ว่ามีทะเลหมอกไหม ไป
สวัสดีอะ สวัสดียามเช้าค่ะ อืมตีห้าจะหกโมง จะหกโมงแล้ว เมื่อกี้บอกมีแล้วลงมาไม่ทัน นี่ค่ะ ก็จะเห็นแบบนี้เลย อืม หมอกไปหมดแล้วไปนู่น เราอยู่โซนสองถ้าอยู่โซนสามน่าจะ ได้สัมผัสหมอกเต็มเต็ม อืม อืมอืม นี่ค่ะ นาท่อนแคมป์สอง หมอกอยู่นู่น หมอกอยู่นู่นค่ะ ถ้าอยู่โซนโน้นจะได้สัมผัสหมอกเต็มๆเลย นู่นนู่นนู่น ที่นี่ก็มีไฟฟ้าแล้วนะคะ แล้วก็มีห้องน้ำสองโซน มีโซนตรงนี้นะคะ ห้องน้ำจะมีสี่ห้อง จะมีห้องทำน้ำอุ่นสองห้อง ชายหนึ่งห้องหญิงหนึ่งห้อง แล้วก็มีตรงนี้ ตรงข้างบ้านตรงนู้นอีกหนึ่งห้อง นี่ค่ะวิวเวลานี้สวยมากค่ะ ถ้าหน้าหนาวหมอกจะสวยมากๆเลย เมื่อคืนฝนตกหนัก พอหลังจากเรานอนแล้ว อุ้ยโซนนู้นหมอก ได้สัมผัสหมอกแบบเต็มๆเลย อืม โอเคค่ะ เดี๋ยวไปเตรียมอาหารเช้า ให้ทุกคนก่อน วันนี้เรา จะมีเมนู ข้าวต้มกุ้ยเอาไว้สภาพของคนตื่นนอน ไปค่ะ
สวัสดีค่ะ นี่เราก็เก็บของเสร็จเรียบร้อยแล้วเตรียม move on นะคะ ก็ติดตามชมของเรานะคะ อี พี ต่อไปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เราด้วยนะคะ กับขับสองตะลุยแคมป์กับพี่เสือดำนะคะ เจอต่อไปกันที่นาสะอุ้งนะคะ อี พี ต่อไปไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย